บรรยากาศข้างนอกเย็นเย็นพี่น้อง ออกมาจังหวะเรือแล่นพอดีเนาะค่ะพี่น้อง ว้าว สวยงามมากๆ เลยค่ะทุกคน ไปแล้ว มาชมบรรยากาศสวยๆ นำกันเด้อค่ะพี่ ลำนั่นไปแล้วเนาะค่ะ ลำนี้มาต่อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมบรรยากาศนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เรือลำนี้กำลังมุ่งหน้ามาแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ เปิดเพลงอย่างสนุกสนานเลยค่ะพี่น้อง เปิดเพลงสนุกสนานเลยค่ะทุกคนค่ะ มาเบิ่งมาชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้า คนหลายหลายเต็มเรือเลยพี่น้อง โอ้ เต้นเป็นเต้นเลย <laughs> สนุกสนานเลย เต้นเป็นเต้นเลยค่ะพี่น้อง ตะม่วนเนาะค่ะ ลำนั้นก็มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มารัวๆ เลยค่ะ มาเบิ่งมาชมบรรยากาศนำกันเนาะค่ะ ลำที่สามมาอีกแล้วค่ะทุกคน มาชมบรรยากาศค่ำคืนที่ไอคอนสยามกันเด้อค่ะพี่น้อง มาแล้วคันที่สามเนาะค่ะ นี่เนาะ กำลังมุ่งหน้าเข้ามาเนาะ คันที่สามกำลังมุ่งหน้าเข้ามา บ่ได้ขี่ ได้แต่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เรือลำนี้สงสัยเพิ่นสิจอดเนาะ เรือลำนี้เพิ่นสิจอดเอา เพิ่นสิรอเอาคนเนาะค่ะ ลำนี้เนาะ บรรยากาศค่ำคืนที่ไอคอนสยามนะคะ ยังม่วนซื่นเลยค่ะทุกคน บรรยากาศลมเย็นเย็นพี่น้อง บรรยากาศเย็นมากๆ เลยค่ะทุกคน ค่ำคืนที่ไอคอนสยามค่ะ ตึกสูงๆ เด้อค่ะพี่น้อง เอาวิวสวยๆ มาฝากพี่น้องคือเก่า โอ้ มาอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศสวยๆ งามๆ เนาะค่ะพี่น้อง ลมเย็นเย็น เบิ่งคลื่นน้ำพี่น้อง เบิ่งคลื่นน้ำ น้ำคลื่นพี่น้อง น้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลย มารัวๆ เลยจ้า